ลงเต็มเราจะไม่เหนื่อยใช่ไหมอาจารย์
อื
หมายถึงว่าเวลาครูบาอาจารย์ออกแล้วอย่างเงี้ย
ม เออก็เหนื่อยนะแต่ถ้าเรารักษาศีลแบบเต็มที่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เต็มที่ ครับ
จะไม่เหนื่อย
อืม
อ่าเอ่อมีมีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าที่ที่แบบว่าอาจารย์ไปบวชเนาะ
ครับ
<coughs> อันนี้ก็บอกได้ว่าบวชอยู่ที่วัดธรรมาราม
ครับ
เนาะสมัยก่อนหลวงพ่อเนี่ยก็ ก็จะบวชเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่รับบวชเยอะแต่พอดี เราอ่ะเคยมีบุพกรรมร่วมกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่า คือเราอ่ะเป็นลูกศิษย์ท่านมาหลายภพหลายชาติแล้วแล้วในอดีตชาติอ่ะเราก็เคยมาขึ้นท่าน้ำเนี้ยแล้วก็นอนอยู่ใต้หอไต
อืม อืม
ซึ่งมันไม่ใช่คนปกติที่มันต้องไปนอนได้
ครับ
เออแล้วเราก็เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปวัดธรรมรามหลายภพหลายชาติจนมาถึงชาติเนี้ยแกก็เลยบอกว่า มาเจอกันอีกแล้ว
ก็ยังเจอ
อืมถ้าถ้าชาตินี้ยังไม่ทำให้ได้ก็ไม่ต้องมาเรียกท่านว่าอาจารย์
อ่า
ถ้าเราไม่สอนคนน่ะ
ครับ
เออประมาณนี้นะเราก็เลยเออยอมเชื่อ <laughs> เออตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่นะแต่รู้แล้วว่าตัวเองยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วว่า แล้วก็แบบว่าหลวงพ่อก็ สอนนั่งสมาธิสอนนั่งสวดมนต์อะไรเงี้ยแล้วพอดีอาจารย์ก็เลยได้ไปบวชพอทีนี้บวชใช่ไหมท่านไม่รับบวชเยอะด้วยนะเออ ก็ไปกับเอ่อพวกดาราพวกอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
นะพวกแบบว่าวงการบันเทิงอ่ะอ่ะเสร็จแล้วคือก็ ใส่ชุดขาวเนาะ พอเวลาเราจะทำวัดเย็นเนี่ยพญานาคจะขึ้นมาจากท่าน้ำเต็มเลย
ครับ
อ่าอันนี้เล่าเล่าก็ไปถึงความเชื่อเนาะ
นี่พี่ๆเขาอยู่กันเงียบๆแต่พี่ๆเขาฟังนะ
<coughs> เออก็
ไม่ออกไปไหนเลย
<laughs> ก็ใช้วิจารณญาณนะใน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 การชมนะ
ในการชมในการฟัง
อ่าเพราะว่าเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนตัวกับอาจารย์เนาะ
ครับ
<coughs> ก็มาเล่าเอ่อเล่าสู่กันฟังนะคะอ่าทีนี้ พอเวลาเราจะทำวัดเย็นเนี่ย ก็จะมีคนขึ้นมาจากท่าน้ำเต็มหมดเลยก็คือพญานาค พญานาคเนี่ยเขาก็จะแปลงกายเป็นมนุษย์เป็นอะไรขึ้นเงี้ยขึ้นมาบนศาลา
อ่า
อ่าก็จะมีพระประธานแล้วก็มีหลวงพ่อและทีนี้พวกเราบวชชีพราหมณ์ใช่ไหมเราก็จะมานั่งชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ใช่พื้นศาลา
ครับ
อ่าทีนี้ เอ่อคนพวกนี้จะขึ้นมาจากท่าน้ำโดยการจำแลงแล้วก็เดินมาทีนี้เสียงดังแบบดังแน่นศาลามาก ดังแบบแน่นศาลาเลยนะแชมป์เหมือนเหมือนคนอื้ออึงอยู่กันเป็นร้อยเป็นพันเลยแต่แต่
ครับ อ่าฮะ ไม่มี
แต่ถ้าเป็นคน ที่เป็นตาเนื้อเออ
ทั่วไปอ่ะ
ไม่รู้สึก
ครับ
ไม่ได้ยินจะคิดว่ามีแค่หมู่เรา
ครับ
เออแต่อาจารย์เห็นว่าพญานาคอ่ะท่านก็มาฟังหลวงพ่อเทศ มาฟังพวกเราอ่ะทำวัดเย็นเพราะว่าเหล่าพญานาคเนี่ยท่านจะเป็นกลุ่มที่รักษาศีล
ครับ
อย่างเคร่งครัดเพื่อที่อาจจะต้องการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง
มนุษย์อ่าเพื่อสร้างบุญต่อ
อ่าเพื่อที่อ่าเพื่อที่จะได้มาบวชมาอะไรอย่างนี้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็นั่งเต็มกันหลังจากถัดจากหลังอาจารย์ไปเยอะมากเลย
ครับ
แล้วทีนี้ ทีนี้ใช่ไหมเอ่ออาจารย์ก็มีปู่มีอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบที่คุณปู่รู้นั่นแหละ
ครับ
เออทีนี้อ๋อคุณปู่บอกว่าเชื่อค่ะอะไรนะอาจารย์ท่าน
อาจารย์จะไม่ให้ร่างกายเราเจ็บปวด
ใช่ใช่ใช่เวลาท่านลงหรือท่านเอาสังขารเราไปทำอะไรอ่ะท่านจะรักษาสังขารให้เราอืมอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าเราได้มากับตัวถึงถึงมาเล่าตรงนี้ได้เนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยวันที่อาจารย์บวชนี่นะ คือรักษาศีลเต็มเป๊ะเพราะเรารักษาศีลแปดฉันมื้อเดียว
ครับ
อืมเวลาอาจารย์บวชก็คือจะฉันแค่มื้อเดียวเท่านั้นเออแล้วทีนี้ก็นั่งอยู่ในศาลาแล้วเราอะมีปู่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายปู่อะที่เป็นพญานาค
อ่า
ที่ที่อ่า เอ่อไม่รู้ว่าเป็นปู่ปทุคะปู่มุจลีหรือปู่ภุชงค์ก็ไม่รู้ท่านไม่บอกแต่คือท่านท่านสวมเราลงมาเลย
ครับ ครับ
และสิ่งที่อาจารย์ทำคืออะไรรู้ป่ะไม่รู้ตัวทุกคน เลื้อย
ไปไหนอาจารย์
ไปกราบพระ
อ่าคือคือกราบหลวงพ่อ
ใช่
ครับ
คือแบบว่านั่งสมาธิเลยนะคือคือนั่งสมาธิอยู่เนี่ยนั่งกันหกเจ็ดคนเนี่ยนั่งมีกับพวกดาราด้วยผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยนั่ง
ครับ
เฮ้ยแล้วอยู่ดีๆคือแบบว่า ทุกคนน่ะ ตกใจเราอ่ะ คือเหมือนคานไปอ่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนคานไปใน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 ชุดขาวอ่ะแล้วคานไปหาหลวงพ่อ
ครับ
ไปกราบหลวงพ่อแล้วไปกราบพระประธาน
ครับ
แล้วก็เลื้อยกลับมา
มันยากอยู่นะอาจารย์
มันไกลด้วยอ่ะมันแบบถ้าตรงนั้นน่ะประมาณสักสามเมตรสี่เมตรได้
เออ โอ้
เออแล้วมันต้องคานแบบเหมือนเหมือนขึ้นแท่นไปอีกแท่นหนึ่งด้วยนะ
ครับ
เหมือนอีกขั้นเป็นขั้นหนึ่งแล้วเป็นเป็นแท่นที่พระนั่งอยู่อ่ะ แล้วคลานไปแล้วกราบ แล้วเราไม่เชื่อ เสร็จแล้วเรากลับมานั่งสมาธิท่าเดิม
ครับ
<laughs> กลับมานั่ง
อ่า
นั่งสมาธิเรียบร้อยเหมือนเดิม
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่ แล้วพอออกจากสมาธิอะไรเงี้ยหลวงพ่อเทศเทิดอะไรเสร็จอะไรงี้ใช่ไหมทำอะไรเสร็จปุ๊บ เออแล้ว แล้วก็แผ่เมตตาอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ
เออเราก็เสร็จแล้วก็เราก็จะไปจำวัด
อืม
หลวงพ่อก็เลยคุย
ครับ
เออหลวงพ่อก็เลยบอก เราอ่ะไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเราอ่ะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
ก็คืออันเนี้ยการที่เราอ่ะรักษาศีลเต็มศีลไม่ขาดศีลไม่ด่างพร้อยถ้าเทวดาลง
ครับ
นั้นเขาจะเอาสังขารเราไปใช้หน่อยเราไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องเลย
อืม
ไม่มีสิทธิ์เลยนะเพื่อนๆทุกคนนะอ่าฉะนั้นก็คือคนที่ดูแลคนที่เป็นเป็นร่างแบบนี้
ล่าง
จะต้องเอ่อเป็นพี่เลี้ยงที่ดูแลอย่างดี
ครับ
ยกเว้นเอ่อคนไหนที่ลงไม่เต็มเท่านั้นแหละจะรู้เรื่องหมดทุกอย่าง อืมอันนี้บอกวิธีการสังเกตเลยจริงๆอ่านะทั้งห้าสิบห้าท่านเนี่ยแหละนะคะว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันปลอมอันไหนมันเป็นมิจฉาชีพคุณก็ไปเปรียบเทียบเอานะในสิ่งที่อาจารย์เล่าเพราะว่าอาจารย์ปฏิบัติมาตั้งแต่สี่ห้าขวบแล้วนะคะก็จะรู้แล้วก็อยู่กับพระมาตั้งแต่เด็กเห็นมาทุกอย่างแล้วอะทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะอันนี้ก็มาเล่ามาเล่าให้ฟังเพราะหนึ่งเป็นเออเล่าสู่กันฟังสองก็คืออาจไม่อยากให้ไปโดนมิจฉาชีพ
ครับ แล้ว ครับ
เออนะเออแล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็แบบเถียงกับเพื่อนๆเนาะ แล้วทีนี้ เพื่อนๆก็เลยบอกว่า ทำจริงๆคือนู่นนี่นั่นไปกราบหลวงพ่อจริงๆแต่เราก็เถียงไงเพราะว่าเราไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเรารักษาศีลไม่มีด่างพร้อยเลยเต็มเป๊ะ
ไม่รู้ตัว ครับ
อ่านี่ก็จะเป็นเหตุที่แบบว่าน้องแชมป์ถามว่าเวลาลงแล้วมันเป็นยังไง
ใช่
เออแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อย
ครับ
อืมนะแต่ถ้าเราปฏิบัติแบบว่าน้อยช่วงนั้นเราก็จะเหนื่อยหน่อยเหมือนเหมือนแรงเราหาย
ครับ
อืมใช่แต่หลวงพ่อก็หลวงพ่อท่านก็ท่านท่านก็เทศอ่ะนะว่าแบบว่าเหล่าพญานาคเขาขึ้นมาจากท่าน้ำวัดอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะ เอ่อ ต้องการมาฟังเทศต้องการมารับบุญจากหลวงพ่อ
อืม ครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็จะมีเทวดาแบบอย่าง หลวงพ่อท่านพูดเนาะมีพระพิฆเนศท่านมาพระแม่อุมามีพระศิวะอะไรเงี้ยท่านก็จะมาลอยอยู่ข้างบน
อา ครับ
อ่าหรือพระเกจิท่านก็จะมาลอยอยู่ข้างบนแล้วก็ลูกเทวดาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตามระดับชั้นที่เขาแบบ รู้ตัวเองว่าอยู่เลเวลไหนชั้นไหนเขาก็จะแบบว่ามีส่วนของเขาตรงนั้นน่ะมีที่ที่ของเขาอ่ะเขาก็จะฟังหลวงพ่อเทศแล้วก็จะเอ่อรับพร
ครับ ครับ อืม
อืมนั่นแหละแล้วก็จะร่วมอนุโมทนาการพร้อมกับคนที่ไปถือศีล
ครับ
เนี่ยแหละมันก็จะเป็นเหตุที่แบบว่าทำไมเราจะต้องแบบว่าถือศีล
สี่
อ่าถือศีลห้าทำบุญเข้าวัดนะเพราะว่าอันเนี้ยอาจารย์ก็ ก็เห็นมากับตาน่ะ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ของจริงอ่ะ
ครับ
ขนาดแบบอาจารย์อ่ะเอาโทรศัพท์อ่ะ วางไว้ข้างๆอ่ะ
อืม
เออแล้วก็คือแบบว่ามีคนโทรเข้ามาทางบ้านอ่ะโทรเข้ามาโทรศัพท์ใช่ไหมเราก็วอกแวกไงก่อนที่เราจะเข้าสมาธิเราก็จะจัดแจงเสื้อผ้าหยิบแข้งหยิบขาใช่ไหมแล้วก็โทรศัพท์วางปุ๊บ
อืม
มันแบบ เออเราก็หยิบพอหยิบจากนั่นใช่ไหมหยิบโทรศัพท์เข้ามาไว้ในในเสื้อด้วยแล้วก็
ในเสื้ออา
แล้วก็รูดซิปปิดเสียง
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งนั่งไปมันดังอีกช่วงช่วงแรกอะช่วงประมาณสักสิบนาทีแรกอะมันก็ดังอีก
ครับ
เชื่อไหมว่าหลวงพ่อรู้
หลวงพ่อรู้ได้ยังไง
หลวงพ่อรู้ว่าโทรศัพท์ดัง
อา
เออแล้วแล้วแล้ว
แบตจะหมดแล้วอาจารย์
แล้ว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 น้องดาราอีกคนนึงอ่ะ
อะฮะ
เขาก็คิดในใจว่าอุ้ยถ้ามานั่งสมาธิกรรมฐานแบบนี้แล้วถ้าเกิดขาเขาหักขึ้นมาเขาจะกลับไปเล่นละครยังไง <laughs> ถ้าเขาลุกขึ้นมาแล้วขาเดินไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยกลับไปต้องเล่นละครต่อไม่ได้แน่อะไรอย่างนี้ไง
อา
อืมแล้วน้องอีกคนนึงน้องดาราผู้หญิงคนนึงเหน็บกินขา
อา
ทำไมเหน็บกินขาแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะลุกได้ไหมแล้วลุกขึ้นมาจากขาเป๋ไหม ละครจะไปต้องไปเต้นอะไรได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
เชื่อไหมพอแบบว่าเสร็จเรื่องเนี้ยที่แบบว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอะ หลวงพ่อพูดหมดเลย
ครับ
คนที่โทรศัพท์ทางบ้านเข้ามานะแล้วแบบว่า มีห่วงอะเดี๋ยวมันจะทำให้แบบว่านั่งกรรมฐานไปไม่ถึงไหนนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วคิดดูนั่งกันไกลสามเมตรสี่เมตรหลวงพ่อรู้ว่ามีสายเข้าเออเสียงก็ไม่ได้เปิด
แล้วหลวงพ่อจะรู้ได้ยังไง อืม <chuckles>
เออสั่นก็ไม่ได้เปิด
ครับ
แล้วทีนี้แกก็พูดอีกว่า ดาราคนไหนอ่ะ
อ่า
ดาราคนไหนอ่ะที่คิดว่าแข้งขาจะหักอ่ะเน็บเนิบกินกลับไปเล่นละครทำมาหากินไม่ได้วันหลังก็ไม่ต้องมานะ
ลาคนไหน อ่า อื
อืมถ้าห่วงการทำงานยังไม่ลดยังไม่ละยังไม่เลิกก็ยังไม่ต้องมาบวชเข้าฌานอะไรแบบเนี้ยคือว่าทุกคนบอกว่ามองหน้ากันหมดแบบว่าคือความคิดของทุกคนอะไปอยู่ที่หลวงพ่อหมด
ม ครับ อ่า จะรู้ได้ยังไงเออหลวงพ่อ
เออ ใช่แล้วแล้วแล้วหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเออแล้วก็ที่พญานาคท่านมาลงเนี่ยนะ
อ่า
ที่ที่ท่านแบบว่าใช้สังขารแบบว่ามาหาอาตมาเนี่ยเพราะเขาต้องการมากราบ
อืม
มากราบผ้าเหลืองอาตมากลับมากราบแบบพระพุทธองค์ที่เป็นแบบว่าเหมือนพระพุทธรูปพระประธาน
ครับ ครับ พระพุทธรูปอ่า
อ่าไม่ต้องตกใจนะ
อ่า
อ่าไม่ต้องกลัวมันเป็นแบบอีกมิติหนึ่งที่มันเป็นของวิเศษติดมากับตัวอะไรเงี้ยหลวงพ่อท่านก็จะแบบอธิบายอธิบายไปเรื่อยๆอ่าเราตอนนั้นเราก็เบาใจแล้วว่าเราไม่ได้สร้างปัญหาอะไรประมาณนี้เพราะเราควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ ครับ อ่า ครับ
อ่าทีนี้แหละก็เลยเลยเล่าสู่กันฟังว่าเออเป็นแบบนี้
เป็นแบบ